ถามเกี่ยวกับเรื่องสรรเสริญ ข้าแต่พระนาคเสนสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อมีผู้สรรเสริญเราหรือสรรเสริญธรรมสรรเสริญสงฆ์พวกเธอไม่ควรทำความร่าเริงความดีใจ ความมีใจแปรปรวนอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วตรัสอีกว่าเมื่อเสลพราหมณ์สรรเสริญตามความเป็นจริงตถาคตก็ทรงดีพระทัย แล้วได้แสดงคุณของพระองค์ยิ่งขึ้นไปว่าดูก่อนเสลพราหมณ์ เราเป็นพระธรรมราชาผู้เยี่ยมได้ยังธรรมจักรอันไม่มีผู้ปฏิบัติได้ให้เป็นไปโดยชอบธรรมดังนี้ ข้าแต่พระนาคเสนถ้าพระตถาคตเจ้าได้ตรัสว่าเวลามีผู้สรรเสริญเราหรือสรรเสริญธรรมสรรเสริญสงฆ์ พวกเธอไม่ควรร่าเริงไม่ควรดีใจไม่ควรมีใจตื่นเต้นดังนี้ถูกต้องแล้วคำที่ตรัสว่า เมื่อเสลพราหมณ์สรรเสริญตามเป็นจริงเราตถาคตก็ร่าเริงดีใจแล้วได้แสดงคุณเราตถาคตให้ยิ่งขึ้นไปดังนี้ก็ผิด ถ้าคำว่าเมื่อเสลพราหมณ์สรรเสริญเราตามจริงเราก็ร่าเริงดีใจได้แสดงคุณความ ของเราให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปดังนั้นก็ถูกแล้วคำที่ตรัสว่าเวลามีผู้อื่นสรรเสริญเราหรือธรรมหรือสงฆ์พวกเธอไม่ควรร่าเริงดีใจมีใจตื่นเต้นดังนี้ก็ผิด ปัญหาข้อนี้ก็เป็นอันแก้ได้ยากโปรดวิสัชนาให้สิ้นสงสัยเถิด พระนาคเสนตอบว่าขอถวายพระพร คำทั้งสองนั้นจริงทั้งนั้นเมื่อสมเด็จพระภควานจะทรงแสดงลักษณะแห่งสภาวธรรมตามความเป็นจริงก็ได้ตรัสห้ามภิกษุทั้งหลายไว้อย่างนั้น เมื่อเสลพราหมณ์สรรเสริญพระองค์ตามความเป็นจริงก็ได้ทรงแสดงคุณของพระองค์ให้ยิ่งขึ้นไปดังที่ ว่าแล้วแต่เป็นการทรง คุณของพระสงฆ์ให้ยิ่งขึ้นไปนั้นไม่ใช่เพราะเห็นแก่ลาภยศพวกบริวารอย่างไร เป็นเพราะทรงพระเมตตากรุณาผู้ฟังทั้งหลายความรู้แจ้งธรรม จักมีแก่พราหมณ์นั้นพร้อมกับมนุษย์สามร้อยคนจึงได้ทรงแสดงคุณของพระองค์ให้ยิ่งขึ้นไปกว่านั้นขอถวายพระพร ดีแล้วพระนาคเสนโยมรับว่าถูกต้องดีแล้ว ถามเรื่องไม่เบียดเบียนและไม่ข่มเหง ข้าแต่พระนาคเสนสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสคำนี้ไว้ว่าจงอย่าเบียดเบียนผู้อื่นในโลกจงถือว่าผู้อื่นจงเป็นที่รักของเราจงเป็นพวกของเราดังนี้จึงตรัสอีกว่า ควรข่มขีผู้ที่ควรข่มขีควรยกย่องผู้ที่ควรยกย่องดังนี้ ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าการตัดมือตัดเท้าการฆ่าการจองจำการทำให้ตายการทำให้สิ้น เครื่องสืบต่อชีวิตชื่อว่าการข่มขีคำว่าข่มขีนี้ไม่ควรแก่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ไม่ควรจะตรัสคำนี้ถ้าตรัสว่าอย่าเบียดเบียนผู้อื่นในโลกจงรักผู้อื่น ถือว่าผู้อื่นเป็นพวกของเราดังนี้ถูกต้องคำที่ว่าควรข่มขีผู้ที่ควรข่มขีควรยกย่องผู้ที่ควรยกย่อง นี้ก็ผิด ถ้าคำว่าควรข่มขู่ผู้ควรข่มขีควรยกย่องผู้ที่ควรยกย่องดังนี้ถูกแล้ว คำที่ว่าอย่าเบียดเบียนผู้อื่นในโลก จงทำผู้อื่นให้เป็นที่รักของตัวจงนึกว่าเป็นพวกของตัวดังนี้ก็ผิดปัญหานี้ก็เป็นปัญหาที่แก้ยาก ควรแก้ให้สิ้นสงสัยด้วยเถิด พระนาคเสนตอบว่าขอถวายพระพรคำทั้งสองนั้นถูกทั้งนั้น คำว่าอย่าเบียดเบียนผู้อื่นในโลกเป็นคำสมอนุมัติเป็นคำพร่ำสอน เป็นคำแสดงธรรมของพระตถาคตเจ้าทั้งปวงเพราะว่าธรรมมีความไม่เบียดเบียนเป็นลักษณะ การที่ตัดอย่างนั้นตัดตามสภาพคือความเป็นจริง คำที่ตัดว่าควรข่มขีผู้ที่ควรข่มขีควรยกย่องผู้ที่ควรยกย่อง เป็นการมุ่งการปฏิบัติธรรมคือจิตที่ฟุ้งซ่านควรข่มจิตที่หดหู่ควรประคองจิตที่เป็นอกุศลควรข่มขีเสียจิตที่เป็นกุศลควรประคองไว้ ควรนึกผิดทางการข่มขีเสียควรการนึกถูกทางควรประคองไว้ การปฏิบัติผิดควรข่มขีเสียการปฏิบัติถูกควรประคองไว้ ผู้ไม่ใช่อริยะควรข่มขีเสียผู้เป็นอริยะควรประคองไว้ผู้เป็นโจรควรข่มขีผู้ไม่ใช่โจรควรประคองไว้ขอถวายพระพรเอาละพระนาคเสนคราวนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าหวนกลับมาสู่วิสัยของโยมแล้ว โยมถามถึงข้อความอันใดข้อความนั้นได้เข้าถึงโยมโยมก็ขอถามว่าผู้ที่เป็นโจรเราจะข่มขีได้อย่างไร ขอถวายพระพรโจรที่ควรด่าก็ต้องด่าที่ควรปรับไหมก็ต้องปรับไหมที่ควรขับไล่ก็ต้องขับไล่ ที่ควรจองจำก็ต้องจองจำที่ควรฆ่าก็ต้องฆ่าควรข่มขีโจรนั้นข้าแต่พระนาคเสนการฆ่าโจรเป็นพระอนุมัติของพระตถาคตเจ้าทั้งหลายหรือ ไม่เป็นมหาราช ถ้าไม่เป็นเพราะเหตุไรจึงกล่าวว่าโจรนั้นเป็นผู้ควรสั่งสอนตามอนุมัติของพระตถาคตเจ้าทั้งหลาย ขอถวายพระพรการฆ่าโจรนั้นคนทั้งหลายไม่ได้ฆ่าตามอนุมัติของพระตถาคตเจ้าทั้งหลาย โจรนั้นถูกฆ่าด้วยความผิดที่เขาทำเองก็แต่ว่าโจรนั้น บุคคลควรสั่งสอนตามเหตุผลบุคคลจับบุรุษผู้ไม่มีความผิด จูงตะเวนไปตามถนนแล้วฆ่าเสียตามมติหรือ ไม่ได้พระผู้เป็นเจ้าเพราะเหตุไรเล่า เพราะเขาไม่ได้ทำความผิด ข้อนี้ก็ฉันนั้นแหละมหาบพิตร โจรไม่ได้ถูกฆ่าด้วยพระอนุมัติของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ถูกฆ่าด้วยการกระทำของเขาต่างหาก ผู้ที่สั่งสอนโจรจะได้รับโทษอย่างไรบ้างหรือ ไม่ได้รับโทษอย่างไรเลยพระผู้เป็นเจ้า ถ้าอย่างนั้นคำสอนของพระตถาคตเจ้าก็เป็นคำสอนที่ถูกต้องดีแล้วขอถวายพระพร พระผู้เป็นเจ้าแก้ปัญหาข้อนี้ดีแล้ว ถามเรื่องทรงขับไล่ภิกษุ ข้าแต่พระนาคเสนสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสคำนี้ว่า เราเป็นผู้ไม่โกรธเป็นผู้ไม่มีตะปู คือความโกรธแล้วภายในหลังได้ประณามขับไล่พระโมคคัลลานะพระสารีบุตรพร้อมทั้งบริวาร ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงขับไล่เพราะความโกรธหรือเพราะความดีพระทัยขอได้โปรดแก้ไขให้โยมเข้าใจ ถ้าทรงขับไล่ด้วยความโกรธก็เป็นอันว่าตถาคตเจ้ายังไม่ทรงละความโกรธ ถ้าทรงขับไล่ด้วยความยินดี ก็เป็นอันว่าไม่รู้ แต่ทรงทำในเมื่อยังไม่มีเหตุสมควร ปัญหานี้ก็เป็นปัญหาที่แก้ยาก ควรแก้ให้สิ้นสงสัยด้วยพระคุณเจ้า พระนาคเสนกล่าวว่าขอถวายพระพร ข้อที่สมเด็จพระชินวรตรัสว่า เราเป็นผู้ไม่มีความโกรธ เป็นผู้ไม่มีตะปูคือความโกรธแล้ว แต่ได้ทรงขับไล่โมคคัลลานะพระสารีบุตรพร้อมด้วยบริวาร ทรงขับไล่นั้นไม่ใช่ขับไล่ด้วยความโกรธ มหาราชะเหมือนอย่างว่าบุรุษที่พลาดล้มลงที่พื้นดินหรือล้มลงที่แผ่นหิน ถูกก้อนกรวดหลักตอที่ไม่สม่ำเสมอที่มีตมมีโคลนย่อมมีอยู่ อาตมาภาพขอถามว่าแผ่นดินโกรธหรือทำให้ผู้นั้นพลาดล้ม แผ่นดินไม่ได้โกรธเลย ผู้เป็นเจ้า ความโกรธหรือความเสื่อมใสมีแก่แผ่นดิน แผ่นดินไม่มีความยินดียินร้าย เขาพลาดล้มของเขาเอง ข้อนั้นก็ฉันนั้นแหละมหาบพิตร สมเด็จพระพิชิตมารไม่มีความโกรธมีความยินดีร้ายอันใดเลย แต่พระอัครสาวกทั้งสองนั้นถูกขับไล่เพราะการทำผิดของตนต่างหาก อาตมาภาพขอถามว่าธรรมดามหาสมุทรย่อมไม่อยู่ร่วมกับซากศพหรือจอกแหนสาหร่ายแต่อย่างใด มีแต่พัดเอาซากศพจอกแหนสาหร่ายเท่านั้นขึ้นไปบนฝั่งเสียโดยเร็ว มหาสมุทรนั้นโกรธ จึงได้ทำอย่างนั้นหรือ ไม่โกรธพระผู้เป็นเจ้า มหาสมุทรไม่รู้สึกยินดียินร้ายอะไร ข้อนี้มีอุปมาฉันใด สมเด็จพระจอมไตรก็ไม่ทรงยินดียินร้ายอย่างใด อัครพระอัครสาวกทั้งสองนั้นถูกขับไล่เพราะความผิดพลาดของตนต่างหาก สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ามีแต่มุ่งประโยชน์สุขความดีความงามให้แก่สัตว์ทั้งหลายเท่านั้น ได้ทรงขับไล่ด้วยทรงเห็นว่าภิกษุนี้จักพ้นจากความขิดเกิดแก่เจ็บตายด้วยอาการอย่างนี้ขอถวายพระพรสาธุพระนาคเสนโยมขอรับว่าถูกอย่างพระผู้เป็นเจ้ากล่าวและทุกประการ